สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:50 ผมอยู่ที่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ มาตามคำแจ้งประกาศเชิญชวนผู้จัดงานม็อบเฟสที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรให้พักพิง ยังคุ้มครองเธอจากสิ่ง ที่โหดร้าย ไม่มี
เพลงอะไรครับ เพลงอะไร เพลงอะไร อยากกินอะไรเปล่า เดี๋ยวจะซื้อให้ เอาอะไร เอาอะไรเร็วๆ เอาอะไร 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 ซื้อดิ ซื้อดิ อ๋อ หยิบไป100หยิบไป100 100ไว้โอเค ซื้อมาฝากพี่ด้วยนะ ยามิเกลครับ
ใครจะแอบออก ตอนนี้กิจกรรมเครือข่ายกวีสามัญสำนึกไอ้พวกใต้กวีครับตอนนี้เริ่มหมดแล้ว
มันยาวอะครับ
อ่านกวีกันหน่อยนะครับ
ข้อความมันยาวมาก
ถ้าใครอยากอ่านกวีคือแล้วเดินเข้ามาได้เลยครับพวกเราเครือข่ายกวีสามัญสำนึกพร้อมต้อนรับนะครับ
เจอที่สสจากเพื่อไทย ครับ 2 3รูปนะครับ
เดี๋ยว
พระโขนงด้วย2 เขต ก็ผู้จัดงานเขาเชิญครม.เชิญสสสวมาดูไม่ใช่เหรอ
ของพี่อยู่ก้าวไกลแน่เลย
ได้ครับ
โอ้โหพี่โทษทีนะพี่ชื่ออะไร
สสเป้ครับ
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง 2,100 คนนอกจากเจอสสอมรัตน์แล้ว
เจอพี่เจี๊ยบแล้วเหรอ
เจอแล้วครับผม
ไม่เจอ
แล้วตอนนี้ก็เจอสสเจี๊ยบไม่ใช่
สสเป้
สสเป้นะครับท่านที่บางนา โดยบางนานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ค่ายบางนาแต่อย่างใดนั้นไม่เกี่ยวข้องกันโอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับ
สวัสดีครับ
แล้วพอพูดถึงเงินนะคะก็คือ โครงการนี้ที่ฉันคิดได้เลยเพิ่งมีล่าสุดเลยโครงการคนละครึ่ง บางคนอาจจะได้เข้าร่วมแคมเปญนี้แล้วดิฉันบอกอยากจะบอกจริงๆว่า ภาษีที่ทุกคนจ่ายเท่ากันหมดแต่ทำไมเราต้องมาเสี่ยงดวงชิงโชคว่าใครจะได้ลงทะเบียนนะคะ ทำไมไม่ให้สิทธิทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ใช่วันนี้อ่ะคุณเน็ตไม่ดีคุณเน็ตเล่นคุณไม่ได้สิทธิ์แล้ว วันนี้คุณตื่นสายคุณไม่ได้สิทธิ์
มันอยู่ระบบเริ่มเอ้าเฉยเลย
ไม่เถิดว่าประเทศนี้เป็นของราชไม่ใช่ของมึงจำไว้ วันนี้ก็มีหลายเวทีที่ออกมาปราศัยดุดันเพื่อจะขับไล่มึงวันนี้ผมก็จะขอปราศัยแบบดุดันรุนแรงและจุดเด็ดเผ็ดมันนะครับน้องเสียงอาจจะดังนะและอาจจะมีคำหยาบออกมานิดนึงแต่ที่พูดก็เพราะว่าให้มันรู้ว่าอะไรเป็นยังไง นี่ก็มีประชาชน
แกงสวัสดฟรี
อยู่นิดเดียวเลยจ้ะอยู่นิดเดียวเลยจ้าเชิญจ้า
สวัสดีค่ะสส
สาวไม่ถามแล้วนะมาจาก ว่าใครมาให้ฟรี พี่เจี๊ยบขอบคุณครับ